ต่อมาเป็นราศีสิงห์ในเดือนพฤษภา65นี้นะครับนะในเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์ในพฤษภา65นี้นะครับให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินแบบไม่ถูกใจคืออาจจะมีเรื่องที่ทุกข์ใจในการใช้เงินไปคือใช้ เหมือนใช้จ่ายไปเนี่ยแล้วก็เหมือนมีความทุกข์เกิดขึ้นก็คือเหมือนว่าใช้จ่ายตามอำเภอใจเยอะเกินไป นะครับแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินจากการเดินทางไปไหนหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจไปต่างประเทศหรือไปไหนหรือเปล่านะครับ บางคนก็อาจจะ เดินทางไกลเนาะฮะมีการใช้จ่ายทางไกลนะครับ แต่โดยภาพรวมคือ ยังเรียกว่าได้มาใช้ไปยังพอ play safe ได้นะฮะแต่ให้เรื่องระวังการใช้เงินเกินตัวนิดนึงนะ คือยังไม่มีอะไรหวือหวาแต่ให้ระวังเรื่องแบบการใช้จ่ายเงินเกินความจำเป็นอะไรเนี้ยนิดนึงนะเพราะมีการเดินทางบ่อย นะครับต่อมา ในเรื่องของ การงาน คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะชาวราศี สิงห์นะฮะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างของคุณเนี่ย ที่คุณไม่ประทับใจหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ดีมาในเดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยสถานการณ์กำลังจะดีขึ้นนะในเดือนพฤษภานี้นะสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยดีและคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะครับมาในเรื่องของความรักนะ ความรักคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่นะครับแต่ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน นะก็อาจจะเจอกันแต่คือเขาเรียกว่าคนรักที่เข้ามาหรือคนที่เข้ามาคุยเนี่ยอาจจะยังแสดงสถานภาพที่ไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยครับให้ศึกษาดูใจดีๆอาจจะระวังการถูกหลอกการถูกอะไรนี้ให้ระวังให้ดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เจอแหละฮะแต่ถามว่าเขาเข้ามาเนี่ยยังไม่เข้ามาแบบยังไม่ชัดเจน สำหรับคนโสดนะ แต่ถ้าสำหรับคนมีคู่แล้วให้ระวังความสัมพันธ์ช่วงนี้นิดนึงว่า อาจจะมีเรื่อง ที่ทำให้ เขาเรียกว่าทะเลาะกันได้นะแบบบางทีอาจจะไม่ได้ มีเรื่องหรืออะไรกันมาแต่จะมีเรื่องที่ทำให้ทะเลาะกันได้นะอยู่เฉยๆก็ทะเลาะกันได้นะมันเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะนิ่งๆมากันสักพักหนึ่ง นะครับแต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คิดมากอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักกันได้นะฮะ แต่แล้วก็ คนโสดเนาะมีเกณฑ์ให้เจอคู่นะแต่ต้องระวังนิดนึงนะให้เรื่องความสัมพันธ์นะครับ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีสิงห์ก็อาจจะทำงานหนักเกินไปนะครับและก็ให้ระวังในเรื่องของความคิดความเครียดความรายได้อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะเพราะว่าคิดมากนะครับหากิจกรรมทำนั่นแหละฮะกลับเข้าห้องนอนก็จะเครียด นะครับต้องให้ระวังนิดนึงนะฮะแล้วก็ความคิดมากของตัวเองต้องให้ระวังเรื่องนี้นะครับ